เผยที่มาทำไมชาวจีนถึงเป็นชนชาติแห่งน้ำร้อน เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเวลาไปกินข้าวที่ร้านอาหารหรือภัตตาคารจีน พนักงานมักเสิร์ฟน้ำร้อนหรือชาร้อนมาค่ะ วันนี้แอดจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมคนจีนถึงขึ้นชื่อว่าเป็นชนชาติแห่งน้ำร้อน ที่นิยมดื่มน้ำร้อนมันแทบทุกฤดูกาล บน Quora เว็บไซต์ถามตอบสัญชาติอเมริกัน มีคนตั้งคำถามว่า คุณคิดว่าสิ่งใดที่ทำดูแล้วมีความเป็นจีนสุดๆ และ top comment ที่มีคนกดไลค์มากที่สุดก็คือ ดื่มน้ำร้อน ถึงขนาดมีเรื่องเล่ากันว่า ตอนชาวจีนไปเที่ยวต่างประเทศ ได้ไปบอกพนักงานที่ front ว่า hot water แต่กลับได้น้ำร้อนที่เปิดไว้จนเต็มอ่างอาบน้ำแทน ต่อมาเมื่อบรรดาโรงแรมเริ่มรู้ความต้องการของคนจีน จึงจัดบริการพิเศษให้ คือกาต้มน้ำในห้องพักนั่นเอง ส่วนทำไมคนจีนถึงชอบดื่มน้ำร้อน ก็เป็นปริศนาที่ชาวต่างชาติยากจะเข้าใจ ในช่วงหน้าหนาว เราจะพบว่ามีตู้ใส่เครื่องดื่มแบบพิเศษในร้านสะดวกซื้อ โดยเป็นตู้เก็บความร้อนที่ทำให้เครื่องดื่มอุ่นตลอดเวลา ภายในมีทั้งชานม น้ำผลไม้ กาแฟ นม และในช่วงหน้าหนาว หากคุณสั่งเครื่องดื่มใส่น้ำแข็งมาดื่ม ก็อาจจะโดนมองด้วยสายตาแปลกๆจากคนจีน โดยเฉพาะนมแช่เย็นที่คนจีนเชื่อว่าดื่มแล้วจะท้องเสีย แล้วสาเหตุที่คนจีนชอบดื่มน้ำร้อนมันมาจากไหน หลายคนอาจจะบอกว่าเพราะความแตกต่างทางวัฒนธรรม แต่ความเคยชินในการดื่มน้ำร้อนนั้นมีความเป็นมามากกว่าที่คิด มีข้อมูลบ่งชี้ว่าชาวจีนนั้นไม่ได้นิยมดื่มน้ำร้อนกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ นักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศส แฟร์นองโบแดร์เคยคำนวณไว้ว่าประวัติศาสตร์การดื่มน้ำร้อนของชาวจีนมีความเป็นมาราว 4,000 ปี ขณะที่ชาวอียิปต์และชาวกรีซในสมัยโบราณ มีการใช้เครื่องปั้นดินเผาหลายชนิดเพื่อบรรจุสิ่งของ บรรพบุรุษชาวจีนโบราณรู้วิธีการนำน้ำใส่เครื่องปั้นดินเผา แล้วเอาไปวางบนกองฟืนโดยตรงเพื่อต้มน้ำ เรียกได้ว่าเป็นยุคแรกของหม้อต้มน้ำและถ้วยใส่น้ำดินเผาของจีนเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตาม เอกสารทางประวัติศาสตร์ของจีนระบุว่า ในสมัยโบราณ คนที่จะดื่มน้ำร้อนได้นั้น ต้องเป็นคนชนชั้นสูงหรือมีฐานะ เพราะฟืนไฟสำหรับหุงต้มไม่ใช่ของราคาถูก และการเก็บรักษาน้ำแข็งก็มีต้นทุนสูง ดังนั้นน้ำร้อนและน้ำเย็นจึงเป็นของสุรุ่ยสุร่ายที่ผู้มีอันจะกินเท่านั้นที่จะเข้าถึง ส่วนชาวบ้านลูกตาสีตาสาทั่วไป จึงดื่มได้แค่น้ำจากแหล่งธรรมชาติ ยกเว้นคนชราและคนป่วยที่จะดื่มน้ำที่ผ่านกระบวนการต้ม มีเรื่องเล่าว่าในสมัยราชวงศ์หมิง มีขุนนางนามว่าหยางเหลียนจะหลีกหนีการลงโทษด้วยการกินน้ำที่ไม่ผ่านการต้ม โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าชาวบ้านทั่วไปก็ดื่มน้ำที่ไม่ผ่านการต้มกันทั้งนั้นในประเทศจีน กลุ่มคนกลุ่มแรกๆที่ดื่มเฉพาะน้ำต้มสุกเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิงตอนปลาย เนื่องจากรับอิทธิพลมาจากชาวตะวันตก เพราะจีนเองก็กำลังประสบภัยโรคระบาด การดื่มน้ำร้อนจนเป็นนิสัย จึงเป็นการแก้ไขปัญหาด้านสุขอนามัย ช่วยลดการเจ็บป่วยและการระบาดได้ นับตั้งแต่ยุค 30 จีนมีแคมเปญขบวนการชีวิตใหม่ ที่สนับสนุนให้ผู้คนดื่มน้ำต้มสุกเพื่อความสะอาดและถูกสุขอนามัยมากขึ้น และดำเนินต่อไปจนถึงปี 1950 ตอนนั้นจีนเริ่มมีการรณรงค์ด้านสาธารณสุข การดื่มน้ำต้มสุกกลายเป็นสโลแกนของรัฐบาลที่แพร่หลายไปทั่วประเทศจีน ช่วงนั้นอุตสาหกรรมกระติกน้ำร้อนเฟื่องฟูมาก ยอดผลิตทะยานแตะ 266 ล้านชิ้นต่อปี โดยคนจีนจะนำกระติกน้ำร้อนไปต่อแถวกดน้ำตามสำนักงานต่างๆ ก็จะมีห้องสำหรับกดน้ำร้อนเช่นกัน ย้อนมามองประเทศไทย คาดว่าคนไทยน่าจะมีน้ำดื่มใช้เหลือเฟือมาตั้งแต่อดีต กระทั่งเอามาวางตั้งหน้าบ้าน ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาตักดื่มได้ ศิลาจารึกหลักที่1ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช กล่าวถึงการสร้างสระน้ำสาธารณะสำหรับเก็บน้ำสะอาดไว้อุปโภคบริโภค หรือที่เรียกว่าตระพังขึ้นในเมืองสุโขทัย ต่อมาสมัยอยุธยาที่ตั้งของราชธานีมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน แต่น้ำจากแม่น้ำไม่ใสสะอาดเท่าน้ำฝนอย่างเมืองสุโขทัย จึงใช้ภูมิปัญญาในการจัดการน้ำ ดังที่ซีมงเดลาลูแบร์ บุคคลในคณะทูตฝรั่งเศสบันทึกไว้ว่า ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช คนอยุธยาส่วนใหญ่มีกรรมวิธีทำให้น้ำสะอาดด้วยการตักน้ำจากแหล่งน้ำขึ้นมาพักไว้ในภาชนะให้ตกตะกอนก่อนนำน้ำไปอุปโภคบริโภค